สวัสดีครับ วันนี้ทางช่องบันเทิงคนดังขอเสนอ เวียร์อวดภาพกล้องฟิล์มฝีมือเบลล่า บอกได้คำเดียวว่าดี มีเรื่องราวดีๆ หวานๆ มาให้ชาวเน็ตได้อิจฉากันตลอดสำหรับคู่นี้ โดยเฉพาะพระเอกหนุ่ม เวียร์ ศุกลวัฒน์ที่ขยันอวดแฟนอย่างเบลล่า ราณีออกสื่ออยู่เรื่อยๆ อย่างทริปล่าสุดก็พาเบลล่าไปไหว้คุณพ่อถึงที่ขอนแก่นแล้วด้วย ซึ่งหลังจากจบทริปเวียร์ก็ค่อยๆทยอยลงรูป และล่าสุดก็ยังอวดภาพสวยๆ ที่เป็นฝีมือการถ่ายรูปกล้องฟิล์มของเบลล่า ถึงจะชัดบ้างเบลอบ้าง แต่ทางเวียร์บอกได้คำเดียวว่าดี แหมสายอวยแฟนที่แท้ทรู งานนี้ก็มีเบลล่าเข้ามาคอมเมนต์ ติดรูปอีโมจิยิ้มและชู2นิ้ว พร้อมกับคอมเมนต์ของแฟนๆที่อดแซวเวียร์ไม่ได้ เพราะอวดแฟนเก่งจริงๆนะจ๊ะเฮียเวียร์ ทางทีมงานบันเทิงคนดังก็ขอให้เบลล่าและเวียร์มีความน่ารักสดใสแบบนี้ตลอดไปนะครับ สวัสดีครับ